ให้เข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐานชาพลัสนะครับ ในส่วนของประชาชนนะครับนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มีแถลงการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวได้เกิดความมั่นใจในการ มาเที่ยวนะครับและซื้อสินค้าและใช้บริการในจังหวัดกาญจนบุรีของเราแล้วก็ ทาง ประชาชนเองก็ใช้วิธีที่จะต่อสู้กับ เชื้อร้ายนี้นะครับเพื่อเอาชนะครับก็เริ่มจะเรียนรู้กับมันแล้วก็ สามารถที่จะคุ้มกันหมู่ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมทั้งประชาชนก็มีรวมทั้งขอขอบคุณทุกภาคส่วน สื่อมวลชนผู้ประกอบการและประชาชนที่ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่อไปครับ
ไปโพสต์ในในกลุ่มไลน์หรือว่าใน Facebook ของตัวเองนะครับ วันนี้เชิญสื่อมวลชนเปิดแล้วจ้าเนี่ย อันเนี้ยภาพนี้ขอจังๆเลยนะฮะ เอาไปแจกให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ประกอบการก็จะได้ภาพไปแชร์เพื่อเพิ่มความมั่น ครับเรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เข้าไปดูเข้าไปตรวจไปดูข้อมูลหน่อย ถ้าตรงไหนได้เนี่ยก็มอบป้ายเนี่ยฮะ เอาไปติด อันดับต่อไปเชิญตัวแทนสบายสบายอุ่นใจทุกที่สบายใจทุกแห่ง ประทับใจทุกเวลา ติดที่หน้าสถานประกอบการนะครับ เดี๋ยวร้านอาหารผมก็ต้องไปไป
โควิด ผู้ใช้บริการต้องมีบัตรสีเขียวหมายถึงบัตรฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะ หรือบัตร
เศรษฐกิจส่วนใหญ่มันขับเคลื่อนจาก ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ราชการจังหวัดนะคะ ประธานที่ประชุมได้มีข้อสั่งการนะคะ ซึ่งมีด้วยกันสามกาญจนบุรีนะคะ มีบทบาทในการขับเคลื่อนการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่อง
โลกหรือทางประเทศไทยหรือจังหวัดเรา เลยนะครับต่างๆนะครับ นั้น ชุมแล้ววันนี้ก็จะนำสิ่งที่ดำเนินการนั้นทางครูทางอะไรก็ตามเนี่ยเราเราก็มีการนะเพราะในกลุ่มต่างๆนะครับทั้งกลุ่ม หรือว่าคนกลุ่มต่างๆที่มี มี ครับก็ค่อนข้างจะเกือบครบถ้วนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดก็คงจะ ผลจากการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็เรียนว่าในการเตรียมการเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวหัวใหญ่นะครับในการที่จะนัดผู้เกี่ยวข้องทุกคน ประเด็นไหนบ้างที่จะทำการเพื่อเป็นการเตรียมการกลุ่มประชุมย่อยนะครับซึ่งก็ได้ประชุมมาเสร็จแล้วนะครับผู้ให้การสนับสนุนขอให้ท่านคิดแล้วก็สั่งมา
เข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และข้อสามนะคะ ให้ทุกอำเภอจัด
เรียนรู้กับมันนะครับซึ่ง เรา
ออกมาตรการสำหรับสถานที่พักและการท่องเที่ยวหมู่บ้าน ติดต่อโดยที่ประชุมนะคะ คณะกรรมการทุกท่านที่เข้าร่วมในวันที่ห้าที่จะรับรองรายงานการประชุมไปก่อนล่วงหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ทราบ สามจุดหนึ่ง คำสั่งจังหวัด ที่ สี่เก้าแปดสี่
ก็เหมือนที่ได้นำเรียนว่าภาคเอกชนจะเป็นหลักในการขับเคลื่อนก็จะมีหน่วยงานคำสั่งจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่ สี่เก้าแปดแปดทับสองห้าหกสี่